แต่พระราชบัญญัติกรมราชทัณฑ์กฎกระทรวง ระเบียบเรื่องการพักโทษอ่านละเอียดหมดนะทั้งหมดที่ทำ ไม่ได้ผิดกฎหมายเลย คือกฎหมายสามารถทำได้
อืม
ตามกฎหมายถูกกฎหมายที่จะทำจะลดละยังไงก็สุดแท้แต่จะใช้ขั้นตอนอะไรก็สุดแท้แต่ความรู้สึกของคนเนี่ยคือว่า ถ้าคนป่วย6 เดือน
ค่ะ
แล้วก็ ออกมาเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างล่าสุดท่านก็ลงสระน้ำแบบนี้
อา
<laughs> ความรู้สึกของคนคือ
มีดัมเบล
เฮ้ยมันไม่ป่วยจริงนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยผมไม่ได้บอกว่าทางกรมราชทัณฑ์ยังไงนะแต่ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยตรงนี้ต้องรับฟังเหมือนกันว่าเขา
อืม
ผมก็ฟัง
มีความรู้สึกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ป่วยจริงถ้าเป็นคนอื่นจะเป็นอย่างนี้ได้บ้างไหมเนี่ยประมาณนี้ครับ
ค่ะ
คืออย่างแค่ ในภาพที่ปรากฏเมื่อวานผมอยู่เชียงใหม่
ครับ
ตอนเช้าจะไปประชุมครม.มีคนส่งภาพนะมีคนบอกว่ารัฐมนตรียุติธรรมเหนื่อยแน่ <laughs> นะ มีเต้ส่งมา
ครับ ครับ
ผมก็ โทรไปหาหมอที่ส่งตัว
ครับ
เขาบอกว่าไอ้ดัมเบลนี่มันเป็นโฟม
โอเค
ค่ะ
พอใช้ในการ
ยกได้ยกได้ยกได้
ไม่ได้ใช้ทำให้กล้ามแข็งแรงนะใช้ในการฟื้นฟู
อ่าฮะ
แล้วเท่านั้นไม่พอก็หมอคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นผอ.เรือนจำที่อยุธยาก็ถามแพทย์โรงพยาบาล ท่านส่งรูปมาให้ผมเลย
ครับ
ค่ะ
ว่าต้องทำนี่นี่นั่นนะแล้วระบบเสร็จแล้วก็ผมขอเบอร์หมอโรงพยาบาลตำรวจ ปรากฏโทรครั้งแรกไม่ติดแล้วโทรอีกครั้งว่าท่านอยู่ต่างประเทศ
อ่าฮะ
อืม
พอท่านไปดูว่าท่านได้แนะนำต้อง
ต้องใช้นี่เป็นมันเป็นโฟม
เป็นผม
เบาๆเบาๆแต่สำหรับที่จะเป็นฟุตบอลเอาละเรื่องนี้ผมไม่ถามอะไรต่อแล้วผมจะถามงี้ว่า
ค่ะ
เมื่อถึง วันที่22 สิงหาคม ปีนี้
ปีนี้
คือครบ1 ปีพอดีเนี่ย เรื่องคุณทักษิณจะเป็นยังไงต่อครับ
ก็ท่านก็ รับโทษครบ
ครบ
ก็เป็น เรื่องของท่านวิถีชีวิตของท่าน
ครับ
ก็เหมือนผู้คือเรือนจำผมเนี่ย
ค่ะ
มี
คือว่า ตอนนั้นกรมราชทัณฑ์ไม่เกี่ยวแล้ว
ก็หมด ไม่เกี่ยวแล้ว
ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้ว
สิ้นสุดแล้วก็จบ
อืม